สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมแล้วก็รับฟังนะครับกับหนึ่งคำถามที่ท่านผู้ชมเนี่ยที่ดูใน YouTube ของครูเนี่ยเขาถามครูมานะครับ คำถามของเขาก็คือเขาถามครูมาว่า ครูครับถ้าผมเปลี่ยนหัวเทียนจากหัวเทียนธรรมดาไปเป็นหัวเทียนเข็ม มีผลดีผลเสียอะไรไหมครับ นะคำถามก็ฟังดูเหมือนง่ายๆนะเปลี่ยนจากหัวเทียนธรรมดาไปเป็นหัวเทียนเข็มแล้วมันมีข้อดีข้อด้อยอย่างไร ครูก็พูดอธิบายอย่างนี้นะฮะในความเป็นตัวตนของครูว่าเวลาครูพูดคือครูอธิบายเนี่ยคือครูก็ไม่ได้ไปแซะหรือไปแขวะใคร ถามครูมาข้อมูลมีแค่นี้ว่าเปลี่ยนจากหัวเทียนธรรมดาไปเป็นหัวเทียนเข็ม ครูต้องเอาคำถามนั้นมาพิจารณาก่อนที่จะตอบ เพราะถ้าเกิดไปถามบางคนเนี่ยรีบตอบเลยเพื่อโชว์พาวแล้วมันไม่ใช่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวท่านจะได้เข้าใจว่าทำไมถามบางทีคือครูยังไม่ตอบ อันเนี้ยหัวเนี้ยเป็นหัวเทียนที่ใช้กับรถ2จังหวะเมื่อสมัยก่อน นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็น2จังหวะที่เป็นพวกรถจ่ายกับข้าวหรือรถครอบครัวเนี่ยเขาจะใช้หัวเทียนเกลียวสั้น หัวเทียนหัวเนี่ยเป็นของยี่ห้อ NGK ที่ครูใช้ประกอบเป็นสื่อการเรียนการสอน NGK นะครับ หัวเทียนหัวเนี่ย มีความโตของเกลียวเป็นรหัส B แล้วมีค่าความร้อนคือเบอร์8นะค่าความร้อนอยู่ที่ระดับ8แล้วก็จะบอกความยาวของเกลียวเป็น H นะ H นี่คือบอกความยาวของเกลียวแต่ช่างบ้านเราก็เรียกง่ายๆคือหัวเทียนเกลียวสั้น แล้วลงท้ายด้วยตัว S S Super แสดงว่าไอตัวนำไฟเนี่ยเป็นทองแดง เขาจะเรียกว่าหัวเทียนมาตรฐานติดรถทั่วๆไปหัวละราคาหลัก10 บาท หัวเทียนหัวเนี้ยตรงแกนกลางของมันเนี่ยตรงส่วนปลายตรงเนี้ยที่ครูเอาเสาอากาศชี้เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับก็พอดีน้องเขามาให้ครูเซ็นเอกสารนิดๆหน่อยๆนะครับ หัวเทียนหัวนี้เป็นหัวเทียนมาตรฐานติดรถทั่วๆไปเป็นหัวเทียนเกรดธรรมดา นะครับ แล้วถ้าสังเกตดูนะครับเดี๋ยวมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะท่านผู้ชมไม่ว่าครูนะ จะสังเกตว่าไอ้แกนกลางมันเนี่ยนะครับถ้าอยู่จริงหัวเทียนต้องจับอย่างนี้นะนี่แกนกลางเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่เป็นอย่างนี้แกนกลาง เป็นทรงอย่างนี้เขาเรียกทรงอะไรครับทรงกระบอก นั่นหมายความว่าเวลาไฟมันวิ่งมาที่สุดปลายแกนกลางเนี่ย เวลาไฟมันไปกระโดดลงกาวเนี่ยไฟมันจะกระโดดแบบสเปะสปะ นะมันไม่นิ่ง แล้วแต่อารมณ์มันว่าไฟเนี่ยมันอยากจะเกิดตรงจุดไหนก็ได้ซึ่งเป็นหัวเทียนธรรมดาทั่วๆไป ทีนี้ครูให้ดูอีกหนึ่งหัวนี่นะอันนี้อยู่ที่มือขวาครู เป็นหัวเทียนยี่ห้อ NGK เหมือนกันขวามือครูก็ NGK ซ้ายมือครูก็ NGK รหัสความโตเกลียวหัวเทียนเป็นรหัส B เหมือนกันคือเกลียวโตเท่ากัน แล้วมีค่าความร้อนอยู่ที่ระดับ 8 เหมือนกันเสมอกัน แล้วมีความยาวของเกลียวเป็น H หัวนี้ก็ H เหมือนกัน แต่สิ่งที่หัวขวามือที่ครูหยิบขึ้นมาใหม่แตกต่างก็คือว่า ไอหัวเทียนหัวเนี้ย มันลงท้ายด้วยตัว V พอมันลงท้ายด้วยตัว V เนี่ยในความหมายของ NGK เนี่ยแกนกลางมันจะเปลี่ยนจากอย่างนี้ครับ มาเป็นอย่างนี้ จากทรงกระบอกเปลี่ยนมาเป็นทรงกรวย ปลายมันจะแหลมแหลม ทีนี้พอปลายมันแหลมปุ๊บช่างบ้านเราหรือความรู้สึกของเราก็คือมันเหมือนเข็ม เราก็เลยมาบัญญัติศัพท์เรียกกันเอาเองว่าหัวเทียนเข็ม แต่ ไอตัวนำของมันน่ะ ไส้กลางแกนกลาง ก็ยังเป็นทองแดงทั้งคู่อยู่ แค่อะไรครับเปลี่ยนจากปลายแกนกลางจากที่เป็นทรงนี้ ให้มาเป็นทรงนี้เท่านั้นเอง แล้วเปลี่ยนไปแล้วมันก็แค่ทำไมครับ ปะไฟมันจะไปรวมอยู่ที่ส่วนปลายเพราะนั้นไฟเนี่ยมันจะจุดระเบิดนิ่งอยู่ตรงจุดเดียว แล้วพื้นที่ของมันเนี่ยจะน้อยกว่าทรงอย่างนี้ มันก็จะลดการสะสมคราบเขม่าที่ไปเกาะได้ ราคา นี่คือครูสมมุตินะไอหัวเทียนธรรมดาอย่างเงี้ยที่เป็นทรงอย่างเงี้ยอาจจะหัวละ45 บาท พอเป็นเข็มแค่ปลายมันเล็กอย่างนี้ไปหน่อยหนึ่งอาจจะเป็นเท่าไหร่ครับ50 55 60เพราะโครงสร้างส่วนประกอบของมันไอแกนกลางตัวนำยังคงเป็นอะไรอยู่ครับเป็นทองแดง เปลี่ยนไปก็แค่อะไรครับไฟจุดระเบิดแม่นขึ้นเพราะมันอยู่จุดเดียวแล้วก็ลดการสะสมคราบเขม่าที่มันตกค้าง อายุการใช้งานล่ะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันเพราะมันเป็นไส้กลางเป็นทองแดง ทีนี้มาดูต่อ รถ Yamaha Spark 115i ของครูที่ครูขับอยู่เนี่ย ใช้หัวเทียนติดรถเป็น NGK หัวนี้เลยนะครับ แล้ว NGK ตัวเนี้ยจะมีรหัส R อยู่ R ก็หมายความว่าในหัวเทียนหัวเนี้ย มีการใส่ตัวต้านทานเอาไว้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ NGK รหัส C C คือบอกความโตของเกลียวหัวเทียน R บอกว่าหัวเทียนหัวเนี้ยมีตัวต้านทาน 6 บอกค่าความร้อน H บอกค่าความยาวเกลียว แล้วก็จะเป็น S S ก็คือบอกว่าตัวนำไฟหรือแกนกลางเป็นอะไรครับเป็นทองแดง มันก็คือหัวเทียนมาตรฐานทั่วๆไป เสร็จแล้วเวลาครูได้รถมาเนี่ย นะ จะใช้หัวเทียนนี้ต่อไปสักระยะหนึ่งก่อนก็ได้หรือคือครูจะเปลี่ยนเลย แล้วถ้าครูเปลี่ยนคือครูจะเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ครับ ไอหัวที่ติดรถมาเนี่ย แกนกลางก็จะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับหัวเทียนมาตรฐานติดรถ แต่ครูจะเปลี่ยนไปใช้เป็นหัวเทียนเข็ม เหมือนที่เขาถามครูมาเนี่ย เป็นหัวเทียนยี่ห้อ NGK เหมือนกัน นะครับ ความโตของเกลียวเหมือนกันเพราะขึ้นต้นด้วยรหัส C เกลียวโตเท่ากัน มีตัว R ก็คือมีตัวต้านทานอยู่ในหัวเทียนเหมือนกันแต่อันเนี้ยมันเป็นเบอร์ 7ไอที่ติดรถมามันเป็นเบอร์ 6ถ้าคุณเรียนเรื่องหัวเทียนมาติดรถ 6ที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่เป็น 7หัวใหม่นี้คือเป็นหัวเทียนเย็นครับ มันจะระบายความร้อนออกจากหัวเทียนได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้น ตอนนี้ต่างกันแล้วนะอันนี้ 6อันนี้ 7ขวามือคือเป็นหัวเทียนเย็น จากนั้นเราดูต่อหลังจากเลข 7ปุ๊บ มันจะเป็นตัว H H คือบอกค่าความยาวของเกลียวสองหัวเนี้ยเกลียวยาวเท่ากัน นะฮะ เสร็จแล้วไอหัวเนี้ย มันจะมีตัว G ตัว G แสดงว่า ไอตัวนำไฟอ่ะ เปลี่ยนจากทองแดงมาเป็นนิกเกิล เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของนิกเกิลมันดีกว่าทองแดงนำไฟได้ดีกว่าอายุการใช้งานยาวนานทนทานกว่า ติดรถ ตัวนำเป็นทองแดง แต่ที่ครูซื้อมาเปลี่ยนใหม่ตัวนำเป็นนิกเกิล เสร็จแล้วไอหัวใหม่ของครูเนี่ยที่ซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยแกนกลางเป็นอย่างนี้ด้วยครับ หัวเทียนเข็ม ถ้าอย่างนี้ จะเห็นผลชัดเจนกว่า ชัดเจนกว่าอย่างไรคือหนึ่งราคาก็ไม่เท่ากันแล้วครับไอหัวเนี่ยอยู่ที่ราคาหลักสิบ แต่หัวเนี่ยอยู่ที่ราคาหลักร้อยขึ้น นะคือครูไปซื้อมาก็เกือบ150 บาทแล้วนะครับ แตกต่างแล้วนะเรื่องของราคา คุณสมบัติในการนำไฟและความทนทานสายมือครูที่ครูขยับอยู่แกนกลางเป็นทองแดง แต่ขวามือแกนกลางเป็นนิกเกิล สายมือที่ครูขยับอยู่แกนกลางหรือตัวนำเป็นทรงกระบอก ส่วนขวามือที่ครูซื้อมาเปลี่ยนใหม่ แกนกลางส่วนปลายเป็นอะไรครับเป็นเข็ม โอ้ยโทษนะโทษนะพอดีขาตั้งกล้องครูไปโดนกล้องโทษ เพราะฉะนั้น คำถามที่ถามครูมาผมเปลี่ยนเป็นหัวเทียนเข็มดีไหมครับคือครูไม่รู้ไงว่า ไอหัวเทียนเข็มที่คุณเปลี่ยนใหม่เนี่ย มันจะเหมือนคู่แรกที่ครูเอามาเปรียบเทียบหรือเปล่า เพราะโครงสร้างทุกอย่างมันทำไมครับมันเหมือนกันตัวนำเป็นทองแดงเหมือนกันมันต่างกันตรงที่แค่ส่วนปลายของคุณเนี่ย เป็นอย่างนี้ แล้วที่คุณซื้อมาใหม่เป็นแค่ปลายมันแหลมเป็นเข็มเท่านั้น อย่างเงี้ย แทบไม่ได้เห็นผลอะไรเด่นชัดขึ้นมาเท่าไหร่ นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างคู่ที่สองที่ครูเอามาเปรียบเทียบ อันนี้ธรรมดาติดรถ มีตัวต้านทานส่วนปลายเป็นทรงกระบอก ส่วนอันเนี้ย ก็มีตัวต้านทานแต่ตัวนำเปลี่ยนจากทองแดงเป็นนิกเกิล แล้วส่วนปลายจากที่เป็นทรงกระบอกเปลี่ยนเป็นเข็มอย่างนี้เห็นผลกว่า จุดระเบิดแม่นยำกว่านำไฟได้ดีกว่าอายุการใช้งานยาวนานทนทานกว่า นะฮะ แล้วถ้าเกิดในกรณีคำถามนี้ ท่านหมายถึงหัวเทียนเข็ม แล้วได้ตัวนำเป็นอิริเดียม แน่นอนครับหัวเทียนอิริเดียม ที่เป็นหัวเทียนเข็มมันก็ย่อมต้องดีกว่าหัวเทียนมาตรฐานติดรถ นะครับดีกว่ายังไงเพราะจากตัวนำที่เป็นทองแดงเปลี่ยนเป็นอิริเดียม ดีกว่ายังไงจากแกนกลางที่เป็นทรงกระบอก เปลี่ยนเป็นทรงกลวยปลายแหลม ถูกไหมฮะข้อดีมี ข้อด้อย ก็ไม่เรียกว่าข้อด้อยถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนคือจากหัวเทียนธรรมดาหัวละหลัก10 บาท พอท่านเปลี่ยนเป็นอีริเดียมหัวก็ราคาหลักหลายร้อยบาท เราพูดถึงหัวเทียนอีริเดียมของสินค้าที่มีแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับสินค้ามีมาตรฐานนะครับ หัวก็ต้องเป็นหลักร้อยขึ้น อายุการใช้งานดีขึ้น นะการนำไฟดีขึ้นการจุดระเบิดแม่นยำขึ้น นี่คือเหตุผลที่บางครั้งถามครูมาแล้วครูไม่ตอบ สาเหตุที่ไม่ตอบเพราะ คำถามมันมาแบบด้วนๆไม่ได้รู้ในรายละเอียดปลีกย่อย นะครูต้องมาเอาคำถามเขามาคิดก่อนว่า หัวเทียนเข็มของเขาอ่ะ มันเป็นเข็มอะไรยังไง แต่ถ้าเกิดคำถามชัดเจนเลยว่าครูครับ ผมจะเปลี่ยนจากหัวเทียนธรรมดามาเป็นหัวเทียนเข็มแบบอีริเดียมอย่างเงี้ย ครูตอบได้เลยครับว่ายังไงหัวเทียนเข็มแบบอีริเดียมดีกว่าหัวเทียนมาตรฐานติดรถแน่นอน ดีกว่าทุกด้าน แต่คุณต้องจ่ายราคาค่าหัวเทียนแพงขึ้น นะฮะ ทีนี้ท่านจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจแต่อย่างครูเนี่ย ที่ครูกล่าวมา ติดรถมาเป็นหัวเทียนธรรมดา ของครู3คันเลยนะสปาร์ค115อัน 15i 3คันเนี่ย ครูเปลี่ยนไปใช้เป็นหัวเทียนเข็มทุกคันครับ แล้วไอ้ตัวนำก็คือเป็น นิกเกิล นะครับ ถ้าสมัยก่อนตัวนำก็จะเป็นอะไรครับแพลทินัม แล้วคนไทยมาบัญญัติศัพท์เรียกกันเองว่าทองคำขาวนั่นแหละ นะนั้นท่านที่ถามครูมา วันนี้วันพฤหัสว่างครูมาให้คำตอบท่านแล้วนะครับหลังจากให้คำตอบแล้วท่านจะไปเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่นะถ้าซื้อมาแค่ให้แม่บ้านขับไปจ่ายตลาดก็หัวเทียนธรรมดาติดรถก็เหลือเฟือแล้วครับ เวลาเปลี่ยนก็ราคาถูกไม่แพง แต่ถ้าเกิดท่านเน้นสมรรถนะในการขับขี่อัตราเร่งดีขึ้นเผาไหม้ดีขึ้นอายุการใช้งานยาวนานขึ้น ท่านก็เปลี่ยนหัวเทียนที่มันมีคุณสมบัติให้ดีขึ้น นะก็จะมีประมาณนี้นะครับครูก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ แล้วหลังๆมาเวลาครูถ่ายทำคลิปเนี่ยก็ต้องเข้าใจครูนะมันจะมีเสียงรบกวนมานะฮะคือต้องทำใจ นะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ